ระยะที่สี่เนาะระยะสุดท้ายแล้วบ่
แล้วได้ต้มกินไอ้นั่นคือเก่าบ่
บ่บ่บ่
เซาเลยเลิกเลย
เซากินแล้ว อืม
อ๋อเซาแล้วก็เซาเลย
อืม
แล้วก็บ่มีเชื้อเลย
บ่
โอ้ สุดยอด
เออดี แต่ตอนนี้หายแล้ว
หายแล้ว
หายดี
ฮะ
หายดีเลย
หายดีแล้วแต่ไปตามหมอนัดซื่อๆ
แต่ว่า แต่ว่าหมอหมอนัดปีละเทื่อ
ปีละเที่ยมึงใบส่งตูก็ได้มีอยู่
อ๋อ อ๋อแต่ว่าเขาบอกว่าเชื่อนี่บ่มีแล้ว
หืม
อ๋อ
แต่ว่าเขาว่าแต่ว่าหูน่ะ มันที่มีปัญหา เพราะว่าให้แสงช่วงนี้
อ่า
อืมสิมีปัญหาด้านหูเด้อว่าซั่น
อืม
บ่เป็นหยังซั่นดอก
ตั้งแต่ผมมานี่จากปีแล้วเหรอ
จักแล้วก็จำบ่ได้แล้วเด้
สองสามปีเนาะ
สามถึงสี่
สามหรือสี่พุ่นหรือ
อืม
ปาด
บ่สามกับสี่นี่ล่ะ
<laughs> โอ้โห
แต่เธอมาทายเอาลูกใหญ่อะบ่สามกับสี่นี่ล่ะ
เหรอ
อืม
อืมแต่ยังแข็งแรงอยู่คือเก่า
โอ้ยไปรับจ้างตลอด
จาก เออ ไปรับจ้างอหย่างดำนา
ดำนาตัดอ้อย ว่าแต่ผู้ใดจ้างไปยังไปเบิดเสียหญ้าไปเบิด
จากคนเป็น <laughs> มะเร็งนี่นะ
อืม
โอ้
ดูสดใสกว่าคลิปที่แล้ว
วันละสามร้อยเนาะ
อืม เออวันละสามร้อย
มันนี่ถ้าจ้างปล่อยก็สามร้อยห้าสิบมันก็เป็นตะไปกว่ากันเด้
นะ
อ่า
ดีกว่าอยู่บ้านซื่อๆอยู่บ้านซื่อๆเขาก็
เออ
ด้วยร่างกายที่แข็งแรง
นั่น เนี่ยเนี่ยมันจะมีปัญหาหูกะ
อืม แขว
หูกับแขว
อืม
แขวมันเป็นหยัง
ฟันผุ
อ๋อมันมันผุแขวผุ
อืมนี่ล่ะมีปัญหาด้านตัวนี้ล่ะ ฟัน
บ่เป็นหยังดอกแข้ว
แล้วแล้วได้ต้มกินไอ้นั่นคือเก่าบ่
บ่บ่บ่เซากินแล้ว
เซาเลยเลิกเลย
อืม
อ๋อเซาแล้วก็เซาเลย
อืม
แล้วก็บ่มีเชื้อเลย
บ่
โอ้ สุดยอด
เออดี
บ่มี
แกใช้ระยะเวลาในการทานนานไหม
หมู่ ระยะ
ต่อเนื่อง
ครับ
ที่สี่เนาะระยะสุดท้ายแล้วบ่หาหยังกินก็สิเฮ็ดจั่งใดแม่นบ่
ค่ะ แล้วหมายหมายถึงว่า
เราต้องช่วยเหลือตัวเอง
ในในส่วนนั้นนะคะใช้เวลาในการทานต่อเนื่องนานไหมคะ
สิบ่สามสี่ปีอยู่บ่
สามสี่ปีต่อเนื่องใช่ไหมคะ
อืม
โอ้ สุดยอด
ตั้งแต่รักษาตั้งแต่ไปเข้าแสงมาปุ๊บก็มาหากินเลย ผู้นั้นแนะนำอันนี้ผู้นี้แนะนำที่แรกมันเป็นน้ำสาสกัดแม่นบ่บ่เอา เพราะว่าบ่มีเงินซื้อมันแพง
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเอาต้นมันน่ะ มาต้มตากแดดจั่งซี้ล่ะบ่ต้องไปใส่แดดคักเอาตากแดดแล้วเราก็มาต้มกิน
ค่ะ
อืมบ่ต้องออกแดด
อืม แบบสดๆเลยเนาะ
เพราะว่ามันสิฆ่ายาเรา
ค่ะอืม
อืม
ใช่ ค่าคุณ
กินกินมื้อละจักเทื่อก็
มื้อละสามเที่ยเนาะ
เช้าเที่ยงแลงเลย
อืมเช้าเที่ยงแลงเช้าเที่ยงแลง
ครั้ง ครั้งละประมาณหนึ่งถ้วยกาแฟไหมคะหนึ่งหนึ่งประมาณไหนคะ กาไก่
ส่ำนั่นล่ะส่ำถ้วยกาแฟเรานั่นล่ะ
ก็ประมาณถ้วยกาแฟน่ะ
อื
กิน
ม
เราเอาไอ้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 อันเนี้ย เนี่ย แล้วเราก็ต้มน้ำส่ำนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
กิน เอาให้มันเขียวปิดพู้นเด้ค่อยกิน
อืม ให้เข้มข้นใช่ไหมคะ
อืมบ่แม่นว่าสิกินจืดๆเดะ
อืม
เอาเขียวปิดน่ะ.
อื ม